สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ ก็ไป <laughs> งานบวชเพื่อนมานะ ก็ญาติๆ กันนี่แหละ ก็ในไลฟ์สดก็จะเห็นผมสนุกสนานกับในขบวนแตรวงนะพี่ๆ ถ้าเกิดว่ามีคนที่ดูในไลฟ์สดเนี่ยก็จะเห็นนะ ถ้าคนที่ไม่ดูไลฟ์สดก็จะไม่เห็นนะ ความทะเล้นแล้วก็ความสนุกสนานที่ไปงานบวชมาเมื่อวันก่อนนะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมเดินทางมาในป่านะผม ก็ค่อนข้างไกลกันเลยนะ ก็เดินทางมาแค่คนเดียวนะพี่ๆ ก็ระหว่างเดินทางมาเนี่ยผมเจอร่องรอยการหาหน่อไม้นะพี่ๆ นะ คาดว่าก็น่าจะมีคนมาหาหน่อไม้กันตรงนี้นะ สดๆ ร้อนๆ เองนะ ไม่นานนี่เองเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้นะ เจ้ากอนี้ก็เห็นไหม สีขาวๆ นั่นน่ะ ก็ อุ๊ย ตกหลุม ก็จะเป็นเพิ่งไม่นานนี่เองนะ ไม่ถึงชั่วโมงไงมั้ง เพราะมันยังขาวๆ ใหม่ๆ เองเนี่ย เห็นไหม รอยดินก็รอยใหม่ๆ เนี่ย รอยขุดใหม่ๆ เลย พี่ๆ เห็นไหม นี่ ก็เห็นรอยเท้าเนี่ย ปีนขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะ ไม่รู้ว่าตรงนู้นมีอะไรนะ แต่ว่าผมไม่ได้ไปตรงทางนู้นนะ ผมจะไปอีกทางหนึ่งครับพี่ๆ โอเค ก็อยู่กับผมขอทีเดียวนะ ก็เราจะรีบเดินทางไปดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาถึงตรงเนี้ยก็เย็นแล้วนะ ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะทำอาหารให้พี่ๆ ได้ชมนะ เป็นคลิปแรกนะ ก็รอชมนะว่าผมจะทำเมนูอะไรนะ แล้วก็จะพาไปแคมป์กันตรงไหนเนี่ยก็รอดูอีกทีหนึ่งนะพี่ ก็หาที่เหมาะสมอยู่นะ ผมเดินทางมาตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเปลี่ยวนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจอคนรู้จักหรือว่าจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักนะ เพราะว่าเห็นมีคนมาหาหน่อไม้แบบนี้เนี่ยผมก็กังวลอยู่นิดๆ หน่อยๆ นะ กลัวจะเจอคนที่ไม่รู้จักนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะพี่ๆ ไป โอ้ ก็ บอกได้เลยนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็คือเดินมาได้อีก ระยะทางหนึ่งนะพี่ๆก็เดินมาเจอคนขุดหน่อไม้อีกแล้วหาหน่อไม้กันนะ คาดว่าผมก็น่าจะไม่ทันเขาแล้วแหละ ตรงกอนู้นก็โดนนะโดนหมดทุกกอเลย เออ ตอนนี้น้ำในห้วยเนี่ยใสมากๆเลยนะพี่ๆใสมากๆได้ยินเสียงน้ำกันไหมพี่ นะ ชื้นๆอย่างนี้เนี่ยต้นเฟิร์นแบบนี้ขึ้นเยอะนะพี่ๆแบบเนี้ยแล้วอยู่ป่าชื้นนะ นี่ผมให้ดูน้ำนะน้ำใสกิ๊กเลย เห็นไหมครับพี่ๆน้ำใสมากๆนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราก็รีบเดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดนะไม่มีแสง เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรเนี่ยก็รอชมกันดูนะพี่ๆ เสียงอะไรวะ ตกใจหมด กิ่งไม้ตกลงมาแน่ๆ โอเคพี่ๆไปกันต่อ อันนี้ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ย ผมเดินมาถึงจุดที่ผมต้องการที่จะแคมป์แล้วก็ผูกเปนอนในคืนนี้นะก็คือตรงบริเวณตรงนี้นะพี่ๆก็ต้นไม้ต้นนี้ก็สามารถผูกได้นะก็ตรงนี้นะก็รู้สึกเหมือนมีร่องรอยของการฟันด้วยนะดูดิ นะ นะ ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ต้นนี้ผูกกับต้นเล็กต้นนี้ก็ได้นะเห็นไหมต้นเล็กต้นนี้ก็ได้หรือไม่ต้นเล็กต้นนี้ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมรีบผูกเปลแล้วก็รีบทำอาหารดีกว่านะพี่ๆเดี๋ยวมันจะมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นนะพี่ๆ ครับผมพี่ๆตอนนี้เนี่ยคือผมผูกเปเสร็จแล้วนะก็ จะเตรียมหาฟืนแล้วก็มา ก่อไฟนะก็จะรีบทำกับข้าวนะรู้สึกว่าจะเริ่มมืดนะหรือว่าฝนมันจะตกเปล่าไม่รู้แล้วก็เห็นมีร่องรอยของไฟ นะเห็นเตาอยู่ตรงนี้ไหมพี่ๆแล้วก็เห็นมีปลากระป๋องอยู่ลูกหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ใครมาแคมป์ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็คงจะแคมป์ตรงที่เก่าของเขานี้แหละ นะ แต่คงต้องขุดหลุมสักนิดหนึ่งนะให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะไม่งั้นเนี่ยใส่ฟืนได้แค่2-3ท่อนเองนะ ครับผมพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ ขุดเตาให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าจะได้เพิ่มฟืนให้มันได้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าอันเก่าที่คนก่อนหน้านั้นมา ทำก่อไฟตรงเนี้ย มันลองใกล้ๆกันแล้วก็ใส่ฟืนได้นิดเดียวนะผมว่ามันไม่ทันใจผมนะผมต้องการไฟแรงๆแล้วก็ อบอุ่นนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมไปหาฟืนก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ เย็นชื้นว่ะฮะ โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยคือผมก่อไฟติดแล้วนะ ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับเพราะว่าฟืนมันชื้นแล้วทีนี้มันติดยากมากๆนะ โอเคต่อไปผมก็จะเอาข้าวไปซาวนะไปซาวน้ำ สักรอบหนึ่งแล้วก็เอามาหุงนะพี่ๆไป ครับผมพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยคือผม ตั้งข้าวเรียบร้อยนะพี่ รอให้ข้าวสุกแล้วก็เสร็จปั๊บเราจะเริ่มทำกับข้าวนะ ไม่รู้ว่าจะทันฟ้ามืดเปล่าไม่รู้ ผมว่าฟ้าน่าจะมืดก่อนนะ ข้าวสุกพอดี โอเค โห พี่ๆ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือมืดแล้วนะ เริ่มไม่มีแสงแล้ว ข้าวผมยังไม่สุกเลย เพราะว่าฟืนมันชื้นนะ เพราะ ตรงบริเวณเนี่ยฝนเพิ่งตกไปนะ คาดว่าน่าจะเพิ่งตกไปเมื่อวานหรือว่าเมื่อเช้านี่แหละ เพราะว่า แถวนี้นะมันดูชื้นๆ นะ แล้วข้าวผมสุกยากมากๆ เลย ไฟมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ผมก็ต้องคอยเป่าตลอดนะ หน้ามืดหมดแล้วนะ โอเค ผมก็รอให้ข้าวสุกนะ ถึงจะได้ทำกับข้าวนะพี่ๆ ก็รอชมนะว่ากับข้าวผมเนี่ยจะเป็นอะไรนะพี่ๆ ตอนนี้ไฟก็เพิ่งเริ่มติดเองนะ เมื่อกี้นี้เป่าอยู่นาน เป่าจนหน้ามืดเลย โอเคพี่ๆ เฮ้ย มันฝนตกอะ เรียบร้อย ฝนตกแล้วมั้งพี่ ไม่ได้เตรียมไฟชีทมาด้วย ไม่มีไฟชีทนะพี่ๆ ไม่เป็นไร เปียกคือเปียกครับผม โอเค รอให้ข้าวสุกก่อนนะครับพี่ๆ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยข้าวผมใกล้จะสุกแล้วนะ ก็ต่อไปเนี่ยผมก็จะเริ่มทำกับข้าว เมนูที่ผมตั้งใจที่จะทำไว้นะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการหั่นกระเทียมแล้วก็หอมแดงให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ทำให้มันเสร็จทีเดียวนะ เพราะตอนนี้มันมืดแล้ว แฟน เอ้ย แฟนอีก <laughs> ไฟฉายผมก็จะแขวนไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ฝนมาแล้วได้ยินไหม โอเค ผมแขวนไว้ตรงนี้เพื่อให้เห็นตรงบริเวณนี้นะพี่ๆ นะ โอเค เดี๋ยวผมทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแนะนำให้พี่ๆดีกว่า ฝนเริ่มตกแล้วอ่ะ ทุกคน ตอนนี้นี่ฝนกำลังเทลงมานะ สงสัยงานนี้เนี่ยทำกับข้าวกลางสายฝนแน่ๆนะพี่ๆ ผมก็ โอ้โห ร้อนร้อนร้อน ก็หุงข้าวแฉะนิดหนึ่งนะพี่ๆ ไม่แฉะแล้วพี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่แฉะแล้วพี่ เละเป็นโจ๊กเลยพี่ๆ ไม่เป็นไร กินได้ก็พอแล้วนะ โอเค ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำกับข้าวนะ รีบทำดีกว่านะ ฝนเทลงมา เดี๋ยวไฟมันจะมอดก่อนนะ หนาวแน่ๆเลยคืนนี้ ยิ่งเป็นคนขี้หนาวด้วย เรียบร้อยเลยพี่ๆ กลางสายฝนเลยนะ ทำกับข้าวมืดๆ นี้อร่อยนะ ผมบอกให้ อย่าบอกใครนะ ก็ปกติอะผมเป็นคนกินข้าวดึกอยู่แล้วนะ แต่ว่าบอกได้เลยในป่าตอนนี้เนี่ย อะ ถึงทุ่มครึ่งนะพี่ๆ น้ำมันอยู่ไส อ้อ จะร้องไห้ กระเทียม หอม ผมใส่แบบเน้นๆเลยนะ เน้นเครื่องนะพี่ๆ แล้วผมตั้งกล้องไว้แบบนี้นะ เพราะว่าเปลี่ยนมุมไม่ได้นะ ฝนมันตก ว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย เพราะว่าผมต้องใส่ผักอีก อ๋อ พี่ๆเคยทำกับข้าวทั้งน้ำตาไหม ผมก็จะ เจียวหอมแดงกับกระเทียมให้มัน มีกลิ่นไหม้ๆหน่อยนะ เพราะผมชอบกินอะไรที่มันมีกลิ่นแบบนี้นะ ก็สูตรใครสูตรมันนะพี่ นะ ไม่เกี่ยวกับสูตรผมนะ ผมกินอะไรง่ายๆ ขอให้มันสุกแล้วก็กิน สามารถกินได้ก็พอแล้วนะพี่ๆ นะอยู่ในป่านี่ไม่สามารถเลือกกินได้นะว่าจะกินอะไรแบบไหนนะ อย่างเงี้ยที่ทำให้ผมหุงข้าวช้านะ เพราะว่าแป๊บๆฟืนมอดแป๊บๆฟืนมอดเนี่ย เพราะว่าฟืนมันชื้นนะฝนตกที่เนี่ยฝนตกบ่อยนะ ดูจากสภาพอากาศแล้วก็ พื้นแล้วก็พวกใบไม้เนี่ยมันเปียกอยู่แล้วนะก่อนที่ผมมาถึงเนี่ย ได้ที่แล้วพี่ๆมา ก็ผักที่ผมเอามาเนี่ย ก็คือใบชูรสนะพี่ๆน่าจะรู้จักกันดีนะ นี่นะเป็นแบบนี้นะ อุ้ย ใบเรียกว่าใบชูรสนะ ไม่รู้ว่าที่ไหนเรียกว่าอะไรนะมันเป็นใบแบบนี้ เป็นใบแบบนี้พี่ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะใส่ไปเลย ผมเด็ดระหว่างรอข้าวสุกนี้ผมเด็ดผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยมาแล้วพี่ๆ โอเคพี่ๆผมเตรียมเกลือแล้วก็รสดีมานะก็จะใส่เข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะ ก็สูตรใครสูตรมันนะไม่ว่ากัน เออ ก็ ใส่ไปนะเพื่อให้มันมีรสชาตินะ ได้กินกับข้าวต้มนะข้าวต้มโจ๊ก <laughs> ฟืนเปียกอย่างนี้นะทำอะไรยากนะ ก็มืดแล้วด้วย ตอนแรกกะว่าจะมาทำหุงข้าวนี่น่าจะไม่มืดนะ อุปสรรคก็เยอะนะไม่เป็นไรพี่ ยิ่งดึกยิ่งอร่อยนะ นี่ครับพี่ๆ นี่ก็คือผัดผักใบชูรสนะครับผม ก็รสชาติก็จะประมาณเค็มๆหน่อยนะ เพราะว่าผมมืดมองอะไรไม่เห็นก็กะปริมาณเอานะ เดี๋ยวผมชิมก่อนนะ อร่อยครับผม โอเคพี่ๆ ต่อไปผมก็จะทำอีกหนึ่งเมนูนะ เอาบอกไปเลยนะ ผมจะทำแกงส้มใบชูรสนะพี่ๆ เตรียมปลากระป๋องมานะ ก็เตรียมแกงส้ม พริกแกงส้มมาด้วยนะพี่ๆ โอเค ผมทำต่อนะ ไฟน่าจะแรงๆแบบนี้ได้ตั้งนานนะพี่ๆ โอ้โห พอดี ให้ใส่อย่างนี้เลยนะ อย่าไปหยอง เน้นผักนะพี่ๆนะ อันนี้ผมใส่ปลากระป๋องไปเรียบร้อยนะพี่ๆ บอกได้เลยตอนนี้ 2 ทุ่มกว่านะ 2 ทุ่มครึ่ง ก็ฟืนไฟจะติด โอ้โห นานมาก แล้วผมทำแกงซะเยอะเลย แม่บอกว่าให้ใส่เท่านี้เท่านี้ แต่ว่าลืมไปว่ากินแค่คนเดียวจะทำซะเยอะเลย ก็เลยกะปริมาณไม่ถูก โอ้ เดือดได้เดือดดีนะ น่าจะเปรี้ยวนะ ผมใส่มะขามเปียกไปซะเยอะเลย กว่าจะเดือดได้ขนาดนี้ผมรอนานอยู่นะ เปรี้ยวได้ใจ เดี๋ยวผมเพิ่มรสชาติหน่อยดีกว่า เมื่อกี้ใส่กะปิ โอเค คนหน่อย มีกะปิ เกลือ ชูรส แล้วก็รสดีหน่อยหนึ่งนะพี่ๆ แม่ผมตวงไว้ให้เรียบร้อยเลยว่าใส่น้ำประมาณนี้ แต่ว่าแม่ผมลืมคิดไปว่าผมกินคนเดียว <laughs> แต่ว่าสูตรแบบว่าพอดีไง มันตวงแบบ 1 ช้อนชาอะไรประมาณนี้พี่ ผมก็เลยต้องใส่น้ำเท่านี้นะ ไม่งั้นเครื่องเปลืองเครื่อง ผมใส่กระปลากระป๋องไปหนึ่งลูกนะ เนี่ยกระป๋องอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ ต่อไปเราก็จะกินข้าวกันนะพี่ๆ แกงนี้สุกปั๊บกินข้าวปุ๊บเลยนะ ถ้าเผื่อพี่ๆที่กำลังดูคลิปอยู่เนี่ยกำลังกินข้าวแล้วก็ดูคลิปผมไปนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวหรอก นานๆทีทำนะ ก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไฟถ่านก็จะหมดแล้วผมต้องทำเวลาหน่อยนะ ไม่งั้นนี่มืดตื้อๆนะ ต้องบอกฝันดีพี่ๆก่อนไฟจะหมดนะ ไม่งั้นนี่แย่นะ ตอนนี้แกงส้มผมได้นะพี่ๆ อ่ะ โอ้โห หนักเว้ยเฮ้ย ขอตั้งไว้นี่ก่อน โอเค พี่ๆกินข้าวกันดีกว่า มาเดี๋ยวผมสุมไฟก่อน ไม่รอแล้วนะ คืนนี้ผมนอนหนาวแน่ๆ สงสัยต้องนอนใกล้ๆกองไฟเข้าไว้ นี่ทำกับข้าวนานๆทีทำแบบนี้เนี่ยก็จะวุ่นๆหน่อยนะพี่ๆนะ ไป ต่อไปผมก็จะกินข้าวละ โอ้ย มาพี่ๆกินข้าวกันนะ ข้าวก็เอาแฉะๆหน่อยนะ แบบนี้นะ นี่ก็คือผัดผักหน้าตาผัดผักของผม ไปกินชิมผักๆก่อนนะ อยู่ในป่ากินอะไรก็อร่อยนะ ควันไฟเข้าตา ถอยหลังมาหน่อย แกงส้มอร่อยอยู่นะพี่ ฝนเทลงมานะ นี่ก็คือแกงส้มของผมนะพี่ๆ ข้นเข้มข้นเลยนะ ก็มีปลากระป๋องด้วย กินปลากระป๋องสักหน่อย รสชาติก็เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เค็มๆ หน่อยๆ พี่ๆ ทั้งร้อนแล้วก็ควันไฟเข้าตาด้วย โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมืดไปกว่านี้ ตอนนี้เนี่ย จะ 3 ทุ่มแล้วพี่ๆ ดูเลยนะ นาฬิกาได้เลย เนี่ย 8 โมงก็คือ 2 ทุ่มนะ ของผมเป็นรูปแบบ 12 ชั่วโมงนะพี่ๆ นี่ผัดผักใบชูรส แกงส้มปลากระป๋องใส่ใบชูรสนะครับผม โอเค ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่ว่าผมเรียกว่าใบชูรสนะพี่ๆ นี่คือข้าวที่ผมหุงนะ ตอนนี้ฝนตกเนี่ย เปียกหมดเลยนะ กระเป๋าผมก็เปียกไปแล้ว ดีอยู่แต่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะพี่ๆ ไม่งั้นเนี่ยผมก็คงจะเปียกไปนานแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวเสร็จก่อนนะพี่ กินเสร็จปั๊บก็จะเข้านอนแล้วนะ ก็อยู่คนเดียวก็วังเวงนะ ตอนทำกับข้าวนี่ก็ได้ยินเสียงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้ง เหมือนกระดิ่งวัวกระดิ่งแพะไงไม่รู้ ความรู้สึกผมนะ แต่ว่าอยู่ป่าลึกอย่างนี้เนี่ย เสียงแบบเนี้ย โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวก็กลัวนะ ยอมรับว่ากลัวนะ เอาจริงๆ นะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวให้เสร็จก่อนนะพี่ๆ